อ่ะ เรามาเข้าช่วง paper กันเลยดีกว่าครับพี่เต้
นะครับ ก็สำหรับตัวแรกนะฮะ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Commerce Home Improvement แล้วกันนะ กลุ่มเรียกว่าพวกของ Home Pro นะครับ ต้องบอกว่าไตรมาสแรกปีนี้เนี่ยไม่ใช่ไตรมาสที่ดีเท่าไหร่นะสำหรับกลุ่มนี้นะครับ เดือนเขาเรียกว่ามกรากุมภามีนาเนี่ย Same Store Sales Growth เนี่ยน่าจะหดกันหมดเลย มี Home Pro เนี่ยน่าจะดีสุดคือได้ของช่วงเดือนกุมภามาบ้าง จากส่วนของที่เป็นเขาเรียกว่าช่วงปลายของตัวไอ้ e-tax refund อะนะ เรียกว่าไอ้ช็อปช่วยชาติของเราอะ เพราะว่าตัวของ Home Pro เนี่ยค่อนข้างอยู่ในเมืองที่มีเรียกว่าคนได้ใช้สิทธิ์พวกนี้กันเยอะ ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ Same Store Sales Growth ของ Home Pro มันเลยดีกว่าเพื่อนๆ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็มองแล้วล่ะมันต่ำกว่ายอดทุกคนเลยต่ำกว่าเป้านะ quarter หนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าปีนี้คงจะเป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันสำหรับกลุ่มนี้นะครับ ก็เรามีมุมมองที่เป็น neutral นะฮะสำหรับกลุ่ม Commerce Home Improvement แล้วก็ตัวที่ชอบสุดของเราเนี่ยก็คือ Home Pro แนะนำซื้อนะฮะ Target Price สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ โอเค ต่อมานะฮะตัวที่สองเนี่ยตัวของ Toa ตัว Toa เนี่ยก็เป็นตัวที่เรียกว่าสถานการณ์ คิว หนึ่ง เนี่ยดูดีขึ้นนะ ก็คือเป็น เป็นแบบเป็นแฟลตๆนะ มันก็ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมาก แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวที่เขาเก็งไว้ก็คือการเบิกจ่ายนะฮะ เพราะถ้าการเบิกจ่ายมันมาเนี่ย แต่เหมือนตอนนี้เนี่ยทุกอย่างที่การเบิกจ่ายเลยนะคุณไบร์ท เรียกว่าปัจจัยบวกด้านอื่นเนี่ยค่อนข้างหาลำบากนะ ถ้าการเบิกจ่ายมันมาเนี่ย Toa ก็เหมือนกันที่ว่าจะเป็นผู้ได้ประโยชน์จากโครงการใหม่ที่เพิ่มขึ้น ก็แน่นอนนะ demand พวกสีพวกอะไรพวกนี้มันจะมา
ครับ
นะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยเราก็มองให้เป้าอยู่นะว่าโอเค ปีนี้เนี่ยคงจะ growth ได้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แหละยอดขายนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นระดับนี้ต่อ จะโตมากกว่านี้เนี่ยคงต้องรอให้มันเศรษฐกิจมันฟื้นจริงๆ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านฟื้นด้วยนะ ก็แนะนำซื้อครับ Toa นะ Target Price สามสิบสอง บาท
ครับ จริงๆตัวเนี้ยไบร์ทแอบเชียร์สำหรับใครที่ถือได้ถึงปลายปีลุ้นเรื่องของงบประมาณเบิกจ่ายในปีหกเจ็ด
อืม อืม
นะพี่เต้ เพราะว่าคือกลุ่มรับเหมาเนี่ยถ้าตามกันเนี่ยจริงๆเขาก็ขึ้นไประดับหนึ่งแล้ว แต่ว่ากลุ่มของที่เป็นวัสดุก่อสร้างเนี่ยจริงๆตลาดยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ แล้วจริงๆตัว Toa เนี่ยเป็นตัวที่ไบร์ทมองว่าตลาดเนี่ยค่อนข้าง overlook
อืม
นะครับ ถ้าเกิดงบประมาณเบิกจ่ายมาจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจกระตุ้นดีขึ้นเนี่ยยังไง demand ตัวสีเนี่ยไม่ว่าจะมาจากที่เป็นเอกชนนะพี่เต้ที่เป็นโครงการบ้านอะไรต่างๆนะฮะหรือว่าจะเป็นของโครงการรัฐเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับเขาค่อนข้าง laggard มากแล้วดูจาก upside target price เราก็เยอะนะพี่เต้ target price เรา
อืม
สามสิบสอง เลยนะครับก็อยากจะฝากว่าเป็นตัวที่น่าสนใจแล้วก็ remind นิดนึงจริงๆตอนนี้อยู่ในช่วงของการซื้อหุ้นคืนนะครับก็ไบก็เห็นทุกวันนะว่าเขาทยอยซื้อหุ้นคืนอยู่อันนี้ก็เอ่อจะเป็นตัว buffer ขาลงได้ด้วยเหมือนกันนะพี่เต้การที่บริษัททยอยซื้อหุ้นคืนแล้วก็ยาวๆเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม valuation ให้กับบริษัทด้วยอันนี้ก็แอบเชียร์แล้วกันนะครับสำหรับตัว Toa น่าสนใจมากนะฮะในกลุ่มเอ่อ construction material นะที่ตลาดรู้สึกว่า มอง มองข้ามไปนะในช่วงนี้
เดี๋ยวตอบแชทหน่อยว่ามีคำถามเข้ามาพอดีเลยตัว Toa
ครับ ก็มีถามเรื่องก้าวข้ามเรื่อง Stark ได้หรือยังนะครับ เบื้องต้นก็เรียนแต่แรกเลยนะครับผมว่าเราเรียนมาโดยตลอดนะว่ามองว่าไม่มีผลนะครับ แล้วก็กรณีที่ เอ่อ ถ้าเกิดจะผู้ถือหุ้นใหญ่ท่านนั้นนะครับจะขายหุ้นจริงๆเนี่ยทางบริษัทก็ออกมาบอกโดยตลอดว่าเดี๋ยวจะเป็นคนรับซื้อหุ้นจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าไม่อยากให้ไปผูกกับเรื่อง Stark นะครับ ให้ดู Fundamental ของบริษัทที่น่าจะดีขึ้นโดยเฉพาะในครึ่งปีหลังนะครับ ในเชิง Sentiment ด้วย อ่ะ แล้วก็สุดท้ายครับพี่เต้
อ่ะ เดี๋ยวเอาสไลด์ขึ้นมา โอเค นะครับ อันสุดท้ายนะครับคือตัว Soft Commodity Weekly นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาเรียกว่าตอนนี้ประเด็น Top Hit นะ ราคาโกโก้นะครับ ยังเพิ่มขึ้นต่อนะฮะ ก็อาทิตย์ที่แล้วเพิ่มมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Year to date เนี่ย เจ็ดสิบสาม
ครับ
นะ ถ้าตามสื่อเนี่ย อย่าง ร้อย อะไรพวกนี้ประกาศขอขึ้นราคา ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ราคา Commodity เนี่ยเพิ่มในหลายด้านมากนะ เพราะตัวอย่างโกโก้เนี่ยก็เจอเรื่องของสภาพอากาศ เรื่องของที่แอฟริกา ตัวของอะไรนะ กาน่า ไอวอรี่โคสต์เข้าไป
อืม ครับ
นะครับ ก็ถ้าหากสถานการณ์เป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย ราคาช็อกโกแลตน่าจะแพงขึ้นต่อ
อืม จริงก็มีผลนิดนึงกับหุ้นไทย
นะ
อย่างเช่น คนที่ใช้ช็อกโกแลตก็คือคนทำคนทำขนมหวานนะพี่เต้
อืม
อย่าง เอ ยู อะไรแบบนี้
<chuckles> ใช่
แต่ แต่เอาจริงๆเขาก็คงไม่ได้ใช้ช็อกโกแลตเยอะขนาดนั้นนะครับ เขาไม่ได้ขายแบบ
ใช่ ไม่ใช่แบบช็อกโกแลตเคียวเออ
ไม่ได้เหมือน Hershey นะ
ใช่ ไม่ใช่พวกนั้น
อา ครับ
นะฮะ แต่ตัวของอย่างอื่นเนี่ย เช่นตัวของราคายางธรรมชาติ ตัวของราคาข้าวเปลือกเนี่ยก็เริ่มลดลงแล้วนะ ก็มีสัญญาณที่ดีขึ้น แต่ว่ายังไง Commodity เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ยังต้องเป็นห่วงอยู่นะ น่าจะผันผวน ยิ่งเจอของเรื่องโลกร้อนอะไรต่างๆอีกเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยน่ากังวล
ครับ จริงเรื่องของราคาโกโก้เนี่ย รายการ Tisco Talk เศรษฐกิจวันอังคาร
อืม
ซึ่งจริงเราพูดก่อนการนิดนึง เราพูดตั้งแต่ สอง สัปดาห์ก่อนแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะพี่เต้
อือฮึ
ก็ยังไงถ้าเกิดใครติดตามรายการเราคงได้ข้อมูลก่อนแล้วนะฮะ ก็น่าสนใจมากนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยจริงๆอย่างคุณทัศน์เองเขาก็บอกว่าราคาโกโก้เนี่ยอาจจะสูงยาวไปอีกอย่างน้อย สามสี่ ปีเลยพี่เต้เพราะว่า
โอ้โฮ
ซัพพลายตอนนี้มันขาดมากๆ แล้วก็ เอ่อ เหตุผลที่มันจะเกิดแบบนี้เพราะว่าคือรัฐบาลของ Ivory Coast อะพี่เต้ ซึ่งแบบรู้สึกจะเป็น ซัพพลาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทั่วโลกเลยนะที่ผลิตโกโก้เนี่ย
อืม ใช่ ๆ
คือรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้ราคา คือเขาจะรับซื้ออะพี่เต้ แล้วคนที่ปลูกเนี่ย คือยังได้เงินเท่าเดิมนะ ไม่ได้ประโยชน์จากการที่ราคาโกโก้ขึ้นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีกลไกมาควบคุมอย่างเงี้ยเนี่ย มันทำให้มันไม่จูงใจให้คนปลูกมากขึ้นนะครับ จากการที่ถ้าเกิดราคาขึ้น คนจะปลูกมากขึ้น แล้ว ซัพพลาย มันจะขึ้นไปตามเอง แล้วก็ให้กลไกตลาดมันทำงานตามปกติเนี่ย ด้วยความที่รัฐมาแทรกแซงก็เลยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
อืม
มันก็เลยไม่ได้จูงใจให้ปลูกโกโก้เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหา supply เนี่ยอาจจะอยู่กับเราไปอีกสักพัก แล้วก็โกโก้เนี่ยใช้เวลาปลูกอะพี่เต้ กว่าจะให้ผลผลิตรู้สึก ห้า ปีนะ
โอ้โฮ
นานอยู่นะครับผม อา
เหนื่อยงานนี้ <chuckles>
ใช่ครับ เอ่อ ก็คุณมู คุณหมูมินนะครับ มีถาม Toa ดีแล้ว D-Paint จะดีตามไหมนะครับ เบื้องต้นเชื่อว่ากลุ่มทาสีก็ถ้าเกิด สมมุติถ้าเกิดตลาดกลับมาเล่นกันนะครับ เชื่อว่าน่าจะวิ่งคู่ทั้งคู่แหละ
อืม
นะครับ แต่ว่าเราจะชอบตัว Toa มากกว่า แล้วก็เป็นตัวที่เรา cover ด้วยนะครับ